ฮัลโหลท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Climb to the Top of the Castle ใน EP ที่ 8 กันแล้วนะครับผม หายไปเกือบเดือนนะครับ สำหรับEP ที่ 8 หลังจากจบ EP ที่ 7 ไปเนี่ย จะมาต่อ EP ที่ 8 คือหายไปเกือบเดือนหนึ่งเลยก็เหมือนเดิมครับ ติด .A ครับผม ติด Dota 2 ตามเรื่องตามราวครับ Battle Pass มาแล้วก็ อุดหนุนวาวกันนิดนึงนะฮะ ก็เลย หายหน้าหายตาไปนานเลย โอเค เรากลับมาต่อกันเลยนะครับ พอดีเนี่ย ไอ EP ที่ 7 เนี่ยด่านที่ผมไปโผล่ก่อนที่จะตัดจบ part มันเป็นด่าน รู้สึกว่าจะเป็นด่านพิเศษนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นต่อ คิดว่ามันเป็นด่านหลักไง ก็เลยกดโอเค กดออกปุ๊บ save งานจบ พอจะมาเล่นอีกที อ้าว เปลี่ยนด่านไปซะแล้ว เป็นอีกด่านหนึ่ง ตอนนี้เรามาได้ประมาณ 70-80% แล้วมั้ง น่าจะใช่นะครับ นี่เรามาโผล่ด่านนี้แทน โอเค เดี๋ยว X กระโดด Z ฟัน X กระโดด Z ฟัน โอเค พอสคือ Space Bar โอเค Z ฟัน ตู้ข้างหน้านี้คือตู้เพิ่ม life point มันจะกดได้ 3 ครั้ง เราจะได้ life point มา 3 life point นะครับ 3 ครั้งก็ 300 ก็เราก็จะมี life point เป็น 6 จากเดิมมี 3 นะครับ โอเค เต่านี้มันฟันไม่ตายใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช่จริงด้วย เฮ้ย เอ้า วิ่งชนเต่าเฉย เราต้องให้มันตกไปข้างล่างอ่ะ เออ โอเค แล้วทีนี้ ผมไม่น่าฟันมันลงไปเลยว่ะ มันทำให้ผมลำบากอ่ะเนี่ย โอ้แย่ละ โอเค โอเค น้องเต่า ไป ส่วนตรงนี้ แล้วตรงนี้เหมือนเกมมาริโอเลยอะเอ้ย ไม่ใช่มาริโอดิ เหมือนเกมอะไรนะ ยุคแฟมิคอมอะ เกมอะไรวะ ที่มันให้เราไปช่วยเจ้าหญิงจากคิงคองอะ เฮ้ย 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 ช่วยไม่ได้หรอ โอ้โห อันนี้ขึ้นได้ไหม โอ้ย เอ้าเหลือแค่4เองอะ4 life point อุ้ย โอ้ ผมว่าได้เล่นใหม่แน่เลย อุ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เย็นใจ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 เย็น ใจเย็นนะจ๊ะวัยรุ่น โอเค เราแวะนี้ก่อน น่าจะเปิด ฮะ มองไม่ทันอ่ะ เปิดหรือปิดวะเนี่ย เปิดหรือปิดวะ มันเปิดอะไรวะ อุ้ย โอ้ ผมว่าได้เล่นใหม่แน่เลย โอเค นี่คือเปิดอะไร อ๋อ ยก โห แต่ life point ผมเหลือแค่1แล้วอะ ตายก็คือเริ่มใหม่หมดอะ ลงไปไงอะ เอ๊ะ เดี๋ยว หรือว่ามันจะได้อีก อ๋อ มันติดไม้เหรอ โอเค แล้วก็ลงตามอันนี้ไปเนาะ นี่เราก็ตีไม้ป่ะ เออ นี่ไง จริงด้วย แล้วเราก็ขึ้นไปตีอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะยกสะพานขึ้นมา อุ๊ย อ๋อ โอ้ 85 เปอร์แล้วเหรอ EP นี้ EP สุดท้ายแน่เลยอ่ะ จะจบแล้ว 1 2 3 เฮ้ย จะจบแล้วจริงดิ เป็นการ เปิด channel ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว มัน เอ้ย เจ๋งว่ะ อ๋อ วิธีแก้ทางเต่า แค่เหยียบเนี่ยนะ ดู เนี่ย เหยียบ ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย ถ้าเราเหยียบแล้วเราตีมันจะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวขอแวะกัน แวะเล่นกัน ถ้าเขาตีอะ อ๋อ แค่นี้เหรอ อุ้ย มันกระโดดพุ่งไปข้างหน้าไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว เอาใหม่ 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 เฮ้ย แล้วมันเปิดอะไรวะคือเปิดอะไรผมมองไม่ทัน อุ๊บ เวลากดกระโดดต้องแบบทำหน้ายื่นตามนะแบบ เอียงคอตาม <laughs> มันเกร็งมันเกร็ง โอเคแล้วก็ตามมาทางนี้ ปั๊บตีไม้ทิ้งโอเคแล้วเราก็จะขึ้นไป อีกหนึ่งรอบปุ๊บ โอเค อุ้ยสวยงามมากเมื่อกี้จังหวะอุ้ย ไอตัวนี้มันตีได้ปะ เฮ้ย อ๋อ โอ้ดูดิ เล่นจะจบเกมอยู่แล้วอะมันยังมาหลอกหลอนผม มา <laughs> หลอกหลอนผมตรงนี้เลยอะ เออ โอเคไปไปอันนี้เหรอ อ้าว นี่แน่เลยอ๋อโอเค ก็อันนี้เหรอเออจริงด้วยเว้ย แล้วก็ไปลงทางขวาใช่ไหม ซ้ายมันขึ้นไม่ถึง ปุ๊บ นี้ไปยังไงวะ ไม่ได้ดิ ออกขวาเหรอ ถึงเหรอ ไม่ถึง อันนี้ขึ้นยังไงไม่ใช่ ผมไปขวายาวเลยว่ะ วิเจอน้องแพ้อีกแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้มัน อ๋อมันก็ฆ่าได้นี่หว่าผมนึกว่าต้องตีข้างหลังอย่างเดียว เราได้ธนูมา crossbow crossbow ไอ้ตรงนี้มันเล่นยังไงวะขึ้น โอ้ย โดนโฉบ ผมไม่ขึ้นแล้วตรงนั้นอะ โอ้ยเวียนหัว เฮ้ย ไม่ได้ว่ะไปไงวะ เกาะถังอันนั้นแน่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเราต้องใช้แล้วมั้งอันเนี้ย เพราะว่า ไออันขวาโอ้ย ไอปุ่มสวิตช์ข้างล่างอะขวาล่าง มันจะขึ้นอันนี้ แล้วก็ปุ่มเหรอหรืออะไร อ๋อ อ๋อโอเคกลไกตรงนี้มันทำงานละ เราก็มาเกาะอันนี้ปั๊บ อุ้ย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  นี้ ปึ๊บ ไป ซ้ายหรือขวาดีวะ เดี๋ยว เฮ้ยเอามันมีเชือกให้เกาะก็ไม่บอก อันนี้ลงมาเก็บอะไรอ่ะไม่มีอะไร โอ้ตายนะ กูเอ้ย นึกว่าตายซะแล้วไปขึ้นไป ผมอยากลงไปซ้ายก่อนแป๊บนึง ซ้ายนี้ มีบันไดเราขึ้นไปทางนี้ น่าจะตั้งไต่ถังไป โอ้โอ้โอ้ แล้วยังไงวะเนี่ย ไต่ถังมาไม่มีอะไร เราต้องไปขวา ยิงยาวๆเลยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย ว่าลงทางนี้ปลอดภัย ไปทางนี้คลิปไปขวาปึ๊บ เฮ้ยมันมีโล่โอ้โห เอาดีเอาดี เอาดีเอาดี กลัวที่ไหนอ่ะโอ้ มัน drop อาวุธไอ้นั่นด้วยอะลูกตุ้ม แต่เราไม่เอา อันนี้เราไป น่าจะไปซ้าย ไปขึ้นทางนี้ปุ๊บออกนี่ มาซ้าย โอเค เอ๊ะ นี่เหรอ มาอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย โอ้ กลับขึ้นมาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> เอ้ย โอเคโอเค <laughs> กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ดูทรงแล้วมันแบบ มันพลุงพลังมากเลยข้างบนนั้นอะ ไปอย่างเงี้ยปลอดภัยกว่า รอจังหวะแบบให้มัน ไอตัวนี้แน่ เฮ้ยเอ้ย นี่ไง ขึ้นตรงนี้ปั๊บ เรานกมันนั่นแหละถูกสวยสวยสวยแล้วก็มีตัวใหญ่ข้างบนนี้ เออ ขอทิ้งขอทิ้งเร็ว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  ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ อย่างแม่น คุณสีดอก ไอ้งูได้ดีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอายังไงกับมันดีวะ ต้องโดนมันฆ่าแน่ๆเลยอะ เนี่ยตรงนี้เราเคลียร์ละ ไอ้งูเนี่ยเด้ ทำไงวะ สี่ เนี่ย เออนี่ไง ก็มาจัดการไอ้สองตัวนี้ แล้วก็มาเก็บของตรงนี้ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ยิงก่อนเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวนะ จบแล้วกูหมดแล้ว เฮ้ย โอเค โอ้ย โอ้โห อย่างนี้เหรอ เออมันเฮ้ย ตัวอะไรวะ ระวังเงี้ยปลอดภัยกว่า ขึ้นไปทั้งตัวมัน โดนอะไรยิงวะ อ๋อไอตัวแน่เลย เนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้โห พระเจ้า โอ้ย เอ้ย เออ โอเคครับ เดี๋ยว EP นี้ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันจากจุดๆนี้เลยใน EP หน้านะครับ เพราะว่าผมเล่นไว้ยาวมาก เล่นอยู่ประมาณครึ่งวันได้ครับ เพื่อจะเคลียร์เกมให้มันจบๆ แล้วก็มานั่งตัดนั่งอะไรกันไป โอเคครับ ยังไงก็ใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ใครชอบก็กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจไว้ด้วยนะครับผม จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับผม